ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม wild Banito นะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะ วันนี้นะลอเรนพกทุนมาที่ 800 พกมาเยอะหน่อยก็เริ่มที่ 10 บาทไปเลย เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเลย ถ้ามันไหล ถ้าไม่ไหลก็ไม่ดี อะไรมันจะดีเท่าสาวถ้ำเราล่ะเนาะ แต่จริงๆเกมนี้ก็ดีนะทุกคน ช็อตไหลคือแบบบึ้มอะมีโอกาสแตกนอก แล้วก็แตกใน เลือกเอาเลย ถ้ามันจะแตกให้อะนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเรนเล่นอยู่ที่นานา66นะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเรนหรืออยากเล่นที่เดียวกับรอเรนก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าแชร์ไลน์ไปที่แอดนานา66ก็ได้ ถ้าหาลิงก์ไม่เจอก็ เอาตามที่รอเรนบอกก็ได้ทุกคน bet 10 บาท แต่ว่าไม่ auto นะ ถ้า auto นี่ก็คือหมด นี่ขนาดไม่ auto นะทุกคน อุ๊ย ดูดิ เหลือ600แล้ว เร็วปะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน โอ้โห อุ้ย เฮ้ย จะเข้าเหรอ ขอให้เข้านะ โอ้โห ไม่เข้า เอ้า เข้าเฉยทุกคน โอ้โห 12 หมุนมา ลุ้นกันทุกคน ก็เป็น10 บาทอะเนาะ คูณเพิ่มทีละ1อะ ก็ เสียใจนิดนึง แต่ถ้าไหลอะ แต่ไม่ไหลไง รอเรนอะชอบเกมนี้ตรงที่แบบเวลาคูณมันเพิ่มอะ มันไม่เด้งกลับมาที่คูณ1เหมือนเดิมอะทุกคน อารมณ์สาวถ้ำเลย แต่แค่ช่องรายการจ่ายมันเหมือนจะน้อยกว่าแค่นั้นแหละ อุ้ยไหลไหม ไหลนะ อุ้ย มีเชื่อมไหม ไม่มี อีก6หมุน อุ้ย กีตาร์ เอ้า เดี๋ยวก่อน เทสเหรอ อะไร หมุนสุดท้าย โห จะจ่ายไหมเนี่ย โอ้ย หมุนสุดท้าย อุ้ย สวยนะ ทุกคนอย่างเงี้ย สวย โอ้โห กีตาร์ช่องแรกต้องเข้า โอ้โห เฮ้ย ได้ เลิกละ ทุกคน เลิกเลยดีกว่า พูดจริงนะ เลิกจริงนะ ไม่ได้เลิกเล่นนะทุกคน โอ้โห ขึ้นมา 2,000 แล้วเนี่ย ใครยังจะอยู่แล้วจังหวะนี้พกมา 800 กำไรประมาณ 1,200 1,200 1,300 นะ เฮ้ย เลิกเลยนะทุกคน อ่ะ ปัดอีก5 บาทหนึ่งนะ เอ้ย ไหลนะ เอาไม่ไหลวะ ก็โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากเล่นตามลอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าแชทไลน์ไปที่แอดนานาก็ได้นะ วันนี้พกมา 800 แตกมาที่ 2,100 ก็กำไร 1,300ประมาณนี้ไหมหรือเราเล่นคิดผิด ไม่น่าผิดนะน่าจะประมาณ 1,300 หรือ 1,200โอ้โหได้กำไรก็เลิกนะทุกคนรอเรนก็เตือนทุกคนเป็นประจำอ่ะเล่นได้ก็รีบถอน แล้วก็ถ้าอยากเล่นต่อหรืออยากวัดดวงต่อก็ค่อยเติมเข้าไปเล่นใหม่ก็คือเอากำไรมาก่อน เรามีตัวประกันอยู่นะทุกคน ก็ตามนี้แล้วกันนะคะทุกคนก็ไปแล้วดีกว่าไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายจ้า